หน้ากากผี เช้าวันเสาร์อันโปร่งใส น้อย เด็กชายวัย สิบสอง ปี ลูกชาวไร่ชาวนาในหมู่บ้านเล็กๆภาคอีสาน ตื่นแต่เช้ามืด ช่วยพ่อแม่ทำไร่ไถนา หลังจากเสร็จงานในไร่นา เขาก็พากันไปเล่นกับเพื่อนๆ ที่ชายทุ่งห่างออกไปจากหมู่บ้าน ท้องฟ้าในฤดูฝนอันสดใส ลมเย็นโชยผ่านต้นข้าวที่กำลังเขียวขจี เด็กๆวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะดังละคนไปทั่ว บางคนไล่จับ บางคนปีนต้นไม้ บางคนวิ่งลุยโคลน อย่างไม่สนใจเสื้อผ้าที่เปรอะเปื้อน เฮ้ย ดูนั่นสิ เพื่อนชื่อยศตะโกนเรียกทุกคน น้อย รีบวิ่งเข้าไปดู พบว่าที่โคนต้นไม้ใหญ่ มีบางสิ่งที่ถูกฝังไว้โผล่พ้นดินออกมา มันคือหน้ากากประหลาด หน้ากากไม้เนื้อแข็ง เคลือบเงามันวาว ลวดลายสีทองแกะสลักอย่างปาณีต มีเส้นสีแดง เป็นลายวนรอบดวงตาและปาก ดวงตาของหน้ากากเป็นโพรงดำลึก จนดูเหมือนจ้องกลับมาอย่างมีชีวิต โอ้ สวยดีนี่ น้อยพูดด้วยสายตาหลงไหล พลางปัดเศษดินโคลนออกมาจากหน้ากากด้วยความระมัดระวัง เฮ้ย ใส่ดูสิน้อย เพื่อนๆเชียร์เขา น้อยยิ้มรับ ก่อนจะค่อยๆยกหน้ากาก แนบเข้าไปกับใบหน้าอย่างตื่นเต้น ทันทีที่หน้ากากสัมผัสกับผิว น้อยรู้สึกวูบเย็นแปลกประหลาด ลมสงบลงชั่วขณะ ก่อนทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ภาพรอบตัวน้อย เปลี่ยนไปในบัดดล ท่ามกลางทุ่งนาสีเขียวสดใสนั้น ปรากฏร่างโปร่งแสงของผู้คนหลากหลายวัย ลอยวนอยู่รอบตัวน้อย พวกเขามีสีหน้าหวาดกลัว บิดเบี้ยว หรือบางตนมีบาดแผลฉกรรจ์ ดวงตากวงลึกโบ น่าสยดสยองจนขนลุกขนชัน อ้า นั่นมันอะไรกัน น้อยร้องรั่นด้วยความตกใจ เพื่อนๆที่ยืนอยู่กลับมองไม่เห็นสิ่งใดนอกจากความว่างเปล่า อะไรของแกน้อย เป็นอะไรหรือเปล่า ยศถามอย่างงุนงง น้อยพยายามจะถอดหน้ากากออก แต่ยิ่งดึงเท่าไหร่ มันก็ยิ่งติดแน่น เสียงกระซิบแผ่วเบา ดังเข้ามาในหู เจ้ามองเห็นพวกข้าแล้ว เจ้าจะอยู่กับพวกข้าตลอดกาล ร่างวิญญาณค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ พร้อมเสียงครวญครางน่าขนลุก ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม ทั้งที่ยังเป็นกลางวันแสกๆ ลมแรงพัดกวาดยอดข้าว เอนซ้ายขวา ทุ่งนากลายเป็นแดนปีศาจโดยไม่ทันรู้ตัว น้อย ล้มลงด้วยความกลัว เพื่อนๆเริ่มแตกตื่นและพากันวิ่งหนีไป น้อย รีบเดินกลับบ้านในเย็นวันนั้น แต่ใบหน้าของเขา ยังคงถูกหน้ากากปกคลุมแน่น พ่อแม่และเพื่อนบ้าน ต่างแตกตื่นตกใจเมื่อเห็นสภาพของเขา น้อย เป็นอะไรไปลูก แม่ร้องลั่น ชาวบ้านช่วยกันพยายามถอดหน้ากากออกมา ด้วยหลากหลายวิธี ทั้งใช้น้ำอุ่น เช็ดถู ใช้มีดแงะเบาๆ แต่ไม่มีสิ่งใดช่วยได้เลย ข่าวแพร่กระจายไปทั่วทั้งหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว บางคนเสนอให้พาไปหาหมอผีประจำบ้าน หมอผีประจำบ้านจึงถูกเชิญมาในคืนนั้น หมอผีทำพิธีสวดขับไล่ผีในกระท่อม กลางหมู่บ้าน จุดเทียนกำยานและเครื่องรางเต็มไปหมด แต่ในระหว่างพิธี หน้ากากกลับเริ่มร้อนเผาขึ้นมาเรื่อยๆ เสียงกรีดร้องของวิญญาณดังแทรกเข้ามาในศีรษะของน้อย ปล่อยเราไป ให้เราออกไป หรือว่าเจ้าจะต้องตายแล้วไปอยู่กับพวกเราชั่วนิรันดร์ หมอผีหน้าซีดเผือด ยอมรับอย่างสิ้นหวังว่า ตน ไม่อาจช่วยอะไรน้อยได้ เมื่อความหวังในหมู่บ้านเริ่มริบหรี่ หัวหน้าหมู่บ้าน จึงเสนอให้ไปขอความช่วยเหลือ จากพระธุดงค์ ที่เพิ่งธุดงค์ผ่านมาในป่าลึก ใกล้หมู่บ้าน หลวงปู่บุญ พระธุดงค์ผู้สูงวัย ใบหน้าอันสงบเยือกเย็น รับฟังเรื่องราวอย่างตั้งใจ ก่อนที่จะหลับตานั่งสมาธิเงียบอยู่นานหลายนาที นี่คือกรรมเก่าแก่ ที่ยังผูกพันต่อหน้ากากนี้ วิญญาณเหล่านั้น ยังคงถูกจองจำโดยความโลภโกรธหลง จากอดีตอันโหดร้าย วิธีเดียวคือให้เด็กน้อยนี้ ปฏิบัติบูชา ขัดเกลากิเลส จนวิญญาณเหล่านั้นได้รับส่วนบุญส่วนกุศลและยินยอมปล่อยวางไป ตั้งแต่วันนั้น น้อยต้องปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่ทุกวัน เขาถูกสอนให้สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิเจริญวิปัสสนา ทำใจให้นิ่ง สลายความกลัว พร้อมทั้งให้คนในครอบครัว ตักบาตรทุกเช้า อุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านั้น กลางวัน น้อยต้องนั่งภาวนา กลางคืนเขายังคงฝันร้าย เห็นเหล่าวิญญาณไล่ล่าตามติดอย่างไม่ลดละ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ใจของเขาเริ่มสงบนิ่งลงเรื่อยๆ วิญญาณเริ่มจางหายไปทีละน้อย หลายตนเริ่มยิ้ม และกล่าวคำขอบคุณ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะน้อยนั่งสมาธิภายใต้แสงเทียนริบหรี่ ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่า เขาเห็นดวงวิญญาณดวงสุดท้าย ยืนอยู่ตรงหน้า เป็นชายชราคนหนึ่ง น้ำตานอง หน้า เจ้าหนูน้อย เจ้าได้ชำระบาปแทนพวกเราแล้ว ขอให้เจ้าเป็นอิสระเถิด สิ้นเสียงนั้น พลังงานบางอย่างเบาสบาย แผ่ซ่านไปทั่วร่างของน้อย หน้ากากค่อยๆคลายออกเอง น้อยดึงมันออกได้อย่างง่ายดาย รุ่งเช้า หลวงปู่บุญลูบศีรษะน้อยด้วยความเมตตา ธรรมะย่อมสลายกรรมเสมอ เจ้าจงจำไว้ ชีวิตมนุษย์ย่อมต้องเผชิญทุกข์สุข แต่เมื่อใจมั่นคงและรู้จักปล่อยวาง ทุกข์ใดก็เป็นเพียงบทเรียนเท่านั้น หน้ากากไม้ลึกลับอันนั้น ถูกนำไปเผาในกองไฟ ควันดำค่อยๆลอยสูงขึ้น ก่อนจะสลายไปในพริบตา หลังจากวันนั้น น้อยกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติ เขาช่วยพ่อแม่ทำไร่ไถนาเกี่ยวข้าว แต่จิตใจของเขาได้เปลี่ยนไปแล้ว เขากลายเป็นเด็กที่สุขุมเยือกเย็น มีเมตตา และไม่หวาดกลัวต่อสิ่งลี้ลับอีกต่อไป เรื่องราวของหน้ากากผี ยังคงถูกเล่าขานกันต่อไปภายในหมู่บ้าน แต่สำหรับน้อย มันคือบทเรียนชีวิตอันล้ำค่าที่เขาจะไม่มีวันลืม